ชมบรรยากาศร้านค้า เก่าเนาะพี่น้องร้านค้าสมัยเก่าเนาะนี่นะพี่น้องคือพายุ พายุเอ่อ พายุ ลมพัดเนาะพี่น้องพายุลมพัดเอ่อเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องเกิดลมพัดพายุใหญ่มากพี่น้อง มา พัดหลังคา ร้านค้าเก่าเนาะพี่น้องร้านค้าเนี่ยก็ตั้งมาประมาณห้าสิบปีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่ผู้ชม กำลังมาซ่อมแซมเนาะครับกำลังจ้างสร้าง มาซ่อมแซมเนาะ เพิ่นกำลังซ่อมแซม
พันใหม่อีกอันหนึ่งไอ้พัน ไปเล่า
ซ่อมแซมอยู่เนาะครับมาลุงยงก็มาชมเนาะพี่น้อง
ห้าโลมันมันกันอีก
ที่ร้านค้าเก่าดั้งเดิมเด้อครับเด้อร้านค้าเก่าดั้งเดิม ลุงยงเกิดมาลุงยงเป็นเด็กน้อยพี่น้องร้านค้า หมองนี้ ก็ยังเป็นหม่องเก่าๆอยู่เนาะครับเนาะ ร้านค้าเก่าๆ ก็เลยให้สร้างเพิ่นมาซ่อมแซมเนาะเพราะว่าหลังคาเปิดออก เดี๋ยวเนาะครับเนาะ ยงพามาชมบรรยากาศนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้
เอายังอีกนะ
ร้านค้าแบบว่าเก่าเนี่ยก็หาเบิ่งยากเนาะครับเนาะ ครับ
ครับตัวเขาจะไปจมที่ถัง
ร้านค้าเก่าๆที่เพิ่น
เออ
เป็นแอมสังกะสีแล้วครับเป็น
นี่ไปกลางบุญ
ร้านค้าตา หลายปีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ลุงยงเอ่อ เป็นเด็กน้อยเป็นหนุ่มพุ่นเนาะครับเนาะ มันจังจางสร้างขึ้นมา เฮ็ดให้ใหม่พี่น้องหลังคาเปิดออกเนาะเป็นบ้านของ พี่สาวของลุงยงเด้อครับลุงยงก็เลยมา ถ่ายคลิป เนาะครับเนาะเป็นร้านค้าของพี่สาวนี่แหละครับ
คือบอกตัวนี้ไปสร้างเจ้าอีกเจ้าคืนได้
เจ้าของร้านก็เจ็ดสิบกว่าเด้อพี่น้อง
เจ้าไม่ เจ้าผู้ใหญ่
ของร้านก็เจ็ดสิบกว่าแล้วเพิ่นก็ ค้าขายมา ก็เป็นหนุ่มพุ่นล่ะครับ
พันอันพันใหม่แล้วนะ
มา
พัน พันใหม่เกลือ
เบิ่งมาเฮ็ด ซอยเพิ่นเนาะครับเนาะมา ซอย มาซอยอัน เบิ่งซอยเพิ่น กับสร้างเนาะสร้างก็
พันอะไร
ไทบ้านก็หามาเฮ็ดมาซอยเนาะครับเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะครับ
ผู้หนี
อยู่ผู้เดียว
เออเอาคือตัวนี้ยัง
ก็เลยลุงยงกับ ก็เลยมาซอย ซอยเฮ็ดซอยหยังจับนั่นจับนี่ซอยสร้างเนาะครับเนาะเอ้าพี่น้อง ฝนตกพายุก็ขึ้นเนาะครับเนาะชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศของอัน ร้านค้าแบบเก่าๆ นะครับเนาะ
ตุ้มต่อมตุ้มต่อมใช่กันเลย
ไม่ยังแล้ว